เปิดให้บริการแล้ว รถไฟฟ้าสายสีชมพู วันแรกเต็มเวลา หกโมงถึง สองทุ่ม โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู หรือรถไฟฟ้าสายรามอินทรา เป็นโครงการระบบขนส่งมวลชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ช่วงแคราย-มีนบุรี ทั้งหมด สามสิบ สถานี รวมระยะทางตลอดเส้นทางเดินรถไฟฟ้า สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตร ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้สนใจใช้บริการเป็นจำนวนมาก โดยในเวลา หกนาฬิกาถึง แปดนาฬิกา ขาเข้ากรุงเทพมีผู้ใช้บริการประมาณ หกร้อย คน และขาออกจากกรุงเทพมีผู้ใช้บริการประมาณ เจ็ดร้อย คน โดยประชาชนให้ความสนใจในการเดินทางรถไฟฟ้าสายสีชมพู ทั้งในด้านการเดินทางและการทดลองใช้บริการ และจากการสัมภาษณ์ผู้ใช้บริการพบว่า รถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วยร่นระยะเวลาในการเดินทางได้มาก มีความสะดวก สามารถควบคุมเวลาได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องรถติด ในปัจจุบัน รถไฟฟ้าสายสีชมพู เปิดให้บริการประชาชนได้ใช้ฟรี จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเปิดให้บริการเต็มระบบ ส่วนอัตราค่าโดยสารนั้นจะมีการประกาศให้ทราบอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ก็นั่งโดยสารรถของสายสีชมพูค่อนข้างสะดวกมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเรื่องของ ในเวลาที่เราสามารถควบคุมได้ในการเดินทางตลอด ไม่ต้องมาเผชิญกับเรื่องของรถติด นะคะ แล้วก็ไม่ต้องมาวุ่นวายกับเรื่องของหาที่จอดรถนะคะ แล้วก็เราสามารถได้ชมวิวทิวทัศน์ แล้วก็ไม่ต้องมาห่วงห่วงเรื่องของอุบัติเหตุ ชวนเพื่อนๆหลายๆท่านให้มาใช้บริการของรถไฟฟ้าให้มากขึ้นค่ะไม่และสามารถช่วยเรื่องของมลภาวะ ไม่ต้องทุกคนแต่ละคนต่างขับรถมาคนละหนึ่งคันหนึ่งคัน แล้ว สร้างมลพิษด้วย เราก็สามารถช่วยกันตรงนี้ได้ด้วยค่ะ
วันนี้มาลองทดลองนั่งอะครับ คือนั่งมาจาก ศูนย์ราชการ แจ้งวัฒนะ ถ้าเปิดบริการเต็มรูปแบบ แล้วก็ต้องเสียตังค์เนี่ย ผมก็มันมันก็สะดวกดีครับร่นระยะเวลาการเดินทางได้ได้เยอะ แต่ต้องดูอัตราค่าบริการอีกทีหนึ่งว่า ว่าจะเป็นเท่าไหร่
ก็การใช้บริการรถถือว่าค่อนข้างเร็วแล้วก็สะดวกค่ะ จากนี่ใช้เวลาไปถึงศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะแค่ครึ่งชั่วโมงเอง โดยปกติถ้าสมมติว่าจะต้องใช้ขนส่งสาธารณะอย่างอื่น อาจจะต้องใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมงเพราะว่ารถติดแล้วก็ต้องต่อรถหลายต่อด้วยสามต่อถ้าเป็นรถเมล์อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าสะดวกสบายสำหรับคนที่อยู่ตรงนี้และจะต้องเข้าเมืองมากๆค่ะ นานค่ะ เพราะว่าเห็นทำอยู่สองสามปีได้แล้วเนาะเพราะว่าหนูก็อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยขับรถผ่านทุกวันก็จะเห็นอยู่ตลอดก็ดีใจค่ะที่ได้เปิดใช้บริการแล้ว